สวัสดีครับ อยู่กับรายการสวยด้วย Narcisse นะครับผมกับผมพิธีกรดำเนินรายการเทปที่สองแล้วฮะวันนี้นะฮะตีมงคลองค์พัฒนากุลนะครับและแน่นอนกับพิธีกรสาวสวยของเราพี่ปิงปองสแกวันนั่นเองครับ
สวัสดีค่ะคุณตีและสวัสดีคุณผู้ชมนะคะ
สวัสดีครับพี่ปิงปองครับ
เพราะว่าคุณผู้ชมตีพูดถูกมากว่าสาวสวย อันนี้ถูกต้องจริงๆ
ครับ ฮะ
สวยด้วยอะไร
ฮะสวยด้วย Narcisse ครับ
สวยด้วยสวยด้วยนาซิสค่ะ และแน่นอนนะคะว่าในเมื่อเราสองคนเป็นพิธีกรก็ต้องมีแขกรับเชิญเป็นธรรมดาค่ะ วันนี้ใครมาคุณตี
ครับผม ครับผมพี่อีทนั่นเองครับสวัสดีคร
พี่อีสวัสดีค่
ดีค่ะ
ับ
ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพูดจาเหมือนสนิทเขารู้จักเขาดีมากเลย
โอ้รู้จักมากเลยครับ
<laughs>
คุณรู้เหรอ
นั่งคุยกันเมื่อกี้นี้
เอาคุณดิฉันคุยกันว่าเหมือนกับประดุจว่าคุณแบบว่ารู้จักอาชีพเขาอยู่ที่ไหนยังไงเหมือนประดุจจะจีบเขาเลย
โอ้เมื่อกี้คุยกันแล้วแบบโอ้สนใจมากเพราะว่าพี่อีทนี่ต้องบอกว่าเป็นสาวเก่งอีกหนึ่งคนเลยเหมือนกันนะ
ประมาณนั้น <laughs>
อ้าว
ฮะ
ขอบคุณค่ะ
เก่งยังไงเก่งยัง
อ่าพี่อีทเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าทำอะไรอยู่อาชีพอะไรยังไง
อ้าวขอ ใช่อ่ะขอสอบถามอาชีพอะไรเอ่ย
พี่ทำเกี่ยวเรื่องตรวจสุขภาพค่ะทำแลบอะค่ะเป็นแลบก็ในนามของแบรนด์ว่า
ครับ อืม
V Check Lab ก็ตรวจสุขภาพ
อืม
check up
อืม
น้องๆอย่างใช
ร่างกายอย่างเงี้ยเหรอคะ
่
หมายถึงว่าเช็คทุกอย่างเลยกระทั่งสมมติว่า
ใช่ จากเลือดวิจัยเลือดปัสสาวะนะคะ เป็นแลบเลยอะค่ะ
ก็คือสมมติว่าอยากเช็คมาสมมติว่ามะเร็งมดลูก
อืม เช็คมะเร็งเช็คหัวใจ
ใช่ได้
อะไรหมดเลย
อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็เป็นสารบ่งชี้เกี่ยวกับมะเร็ง
ซึ่งพี่อีเช็คฟรีรับเช็คฟรีด้วย
<laughs> เอาเรื่องไปหาพี่ที่แลบว่าได้ราคาพิเศษละกันอย่างนี้นะคะ
<laughs>
ดีกว่า
เออ
โอ้ตายแล้วออกตัวแรง
เนาะ
นะครับ
มากเลยว่าแบบว่า
บอกไปหาพี่อีทเนี่ยเพิ่มราคาให้อีก
เออ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เพิ่มลดสิคุณลดแล้วต้องบอกว่าจากรายการ
เพิ่มอ๋อเหรอ
Narcisse ด้วยนะ
อ่
อ่า
เอ
า
อมาบอกสวยที่ Narcisse ปุ๊บเนี่ยพี่บอกว่าเอาไปอีกยี่สิบ
อืม
เออเป็นร้อยยี่สิบ
อยู่ในวงวงการนี้มากี่ปีแล้วครับพี่อีท
เอ่อถ้าถ้าอยู่ในในส่วนของการตรวจสุขภาพนี่ก็ประมาณสักเอ่อแลบเปิดมาได้จริงๆสามสิบกว่าปีแล้วค่ะ
โอ้โ
แต่พี่มา
เฮ้ย
ห
ช่วยจริงเอ่อเขาจะมีสองสาขาคือที่วงเวียนวงเวียนใหญ่กับที่รามคำแหง
ครับผมตรงตึกไออี
แต่พี่มาช่วยใช่พี่มาช่วยที่รามคำแหงประมาณ
ซี
นี่รู้หมดทุกอย่างสิ่งเลย
ได้สามปีแล้วค่ะ
อ่าตรงตึก
นะ
สามปี
ออฟฟิศผมพอดี
เรื่องแบบนี้นี่เองเนี่ยเราคุยกันประดุจว่าสนิทสนมกลมเกลียวมาก
<laughs>
ครับ
สนิทสนมกลมเกลียว
ค่ะอันนี้ก็คือรับตรวจแสดงว่า
อยู่มากันตั้งนานละ
ค่ะ
พี่พี่อีก็ต้องรู้จักผลิตภัณฑ์ Narcisse ดี
ค่ะ
ถึงได้กล้าทดลองใช้ของเรา
อืม อืม
ค่ะค่ะ
ใช่ไหมคะ เพราะว่าอ่ะพี่เห็นตัวไหนพี่รู้สึกว่าตัวไหนที่ทำให้พี่รู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องใช้ Narcisse
อืม
เอ่อในส่วนของตัว Narcisse ใช่ไหมคะเอ่อพี่พี่อีชอบในส่วนของตัวที่เป็นอาหารเสริมของเขา
ครับ
ค่ะแล้วรู้สึกว่าเออมันได้ในเรื่องของสุขภาพได้ในเรื่อง
อืม
อืม
ของเอ่อ คือด้วยวัยที่เราอายุเยอะแล้วอย่างนี้ใช่ไหมคะเราทานเข้าไปเราจะ
ครับผม
ค่ะ
รู้สึกได้ในเรื่องของว่าสุขภาพที่มันรู้สึกว่าเออมันมันดีแล้วด้วยที่เราเราทำเรื่องของตัวสุขภาพด้วยเราก็ต้องดูแล้วว่าเออไอ้ส่วนของสินค้าอะไรที่เราทานแล้วมันจะช่วยในเรื่องที่ทำให้รู้สึกว่าสุขภาพเราดีด้วย
กระชับกำลัง
อ๋อ
กำลังมองทรงพี่อยู่ว่าพี่ก็กระชับแล้วก็แอบมีเนินอกเล็กน้อย
อะไรอย่างนี้ค่ะ อ่า
นี
ไง่ไม่ต้องมองเธอเป็นผู้ชาย
อ่า
เปล่าเลยครับผมมองผ่านไปทางพี่ปิงปอง
อ่า
มองลงซะอีก
ไม่ใช่
ทำไมฉันใหญ่อยู่แล้วบ้านใหญ่มาก
คุณผู้ชมครับตีโดนรังแกครับ
อ่า
ไม่จริงอะคุณผู้ชมคือแบบว่าก็มันเราอยากใครก็รู้เราใหญ่อยู่แล้วไม่ก็นาซิก็จะเลือกหรอแต่นี้เนี่ย
ค่ะ จ้า
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ไม่ใช่แต่ว่าโทษโทษภาพหน้าคุณพี่เขาแต่คือพี่อีก็ต้อง
ค่ะ
ต้องมีผลสิต้องมีผลกับหน้าอกด้วย
อืม
ใช่ไหมคะเพราะ
ค่ะพี่ว่ารู้สึกทานเข้าไปมันก็รู้สึกว่าเออมันรู้สึกว่าทำให้ให้ร่างกายรู้สึกมันพี่รู้สึกว่ามันมันเหมือน
คือคือทานแล้วมันช่วยอะไรบ้าง
กระชับอะไรอย่างเงี้ยนะคะใช่
กระชับเรียกกระชับใช่ไหมคะ
อืม
ประมาณนั้นค่ะ
ทุกส่วนเลย
ประมาณนั้นค่ะ
อืม
ก็บอกแล้วว่าของเราเนี่ยนะคะเขาขึ้นชื่อว่าอกฟูเฟสไง
ใช่ <laughs>
อ่าโอเอาเอาใหม่ดิครับ
เนี่ย อกฟูเฟสอ่ามันโดดได้มันโดดได้บ้าป่ะไม่ต้องผ่านกบวเลยอกฟูเฟสแหมรู้เรื่องรู้เรื่องหมดเลยครับพี่อีทค่ะต้องการสาระค่ะรายการ
ค่ะ
แต่
นี้อ๋อ
แต่ว่านอกเหนือจากนั้นคือช่วยเรื่องของผิวพรรณเปล่งปลั่งดู
ค่ะใช่
ถูกต้อง
ดีมีชีวิต
ใช่ใช่
ถูกต้อง
ชีวา
ถูกต้องค่ะถูกต้อง
ก็เรียกว่าโหดูดูเด็กลงเยอะเลย เพราะร่างกายเราเปล่งปลั่งอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหขอบคุณมากค่ะ ใช่ประมาณนั้นค่ะทานแล้วรู้สึกว่ามันมันสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ไหม
เดี๋ยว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 
อะไรครับพี่ปองครับ
ดูตาพี่แบบเขาแบบลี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 อย่างนี้ทำไมแพ้แสงหรือยังไงคะ
แสงมันเยอะแสงมันเยอะ
ใช่ไหมแสงมันเยอะใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
อ่ะ
พี่ปองครับควักอาวุธให้พี่อีทหน่อยดีกว่า
โอ้
ขอบคุณมาก
Narcisse ซื้อ Narcisse แถมแว่นมาไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ได้อะ
ของพี่เอาพกมาแล้วพอดี
ขอบคุณค่ะ
ผมกะจะถอดของผมให้แล้วนะเมื่อกี้
ไม่ใช่คุณพี่เขาพกมาแล้วเราเราก็ลืมว่าจะให้เขาแต่ต้นรายการแล้วนึกก็ได้
เออจริงๆพี่ปองไว้ซ่อน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จะแกล้งไงจะดูว่าเออเออ
ขอบคุณค่ะ
เออมาคุยถึงเรื่องของส่วนผสมต่อดีกว่า
Narcisse เห็นไหมยังไง
ค่ะค่ะ
นะฮะว่ามีส่วนผสม
เออ อะไรบ้างค่ะ
ที่เป็นสารสกัดจากธรรมชาติอะไรบ้าง
ค่ะ
นะครับอย่างแรกเลยตัวที่เด่นๆของเรา
โปรตีนสกัดจากถั่วเหลืองค่ะต่อ
อ่า
แน่นอนค่ะ
ต้านอนุมูลอิสระมีสารประกอบเอ่อไฟโตเอสโตรเจน
อืม ครับ
ค่ะ
เป็น
ผม
เอเจน
สารที่กระตุ้นให้ร่างกายสร้างฮอร์โมนควบคุมการทำงานของอวัยวะอวัยวะต่างๆของ
ถูกต้อง
อืม
ร่างกาย
ครับผม
ให้เป็นระบบ
อืม
ค่ะ
นะฮะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ไฟโตเอสโตรเจนเนี่ยคือ
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
เหมือนมาเป็นสารที่แบบช่วยเหมือนพวกฮอร์โมนเอสโตรเจนพวกอะไรอย่าง
ต่อต้าน
ค่ะ
นี้ที่อยู่ในผู้หญิงอยู่แล้วด้วย
ถูกต้องค่ะแล้วก็อย่างที่บอกว่าตัว
ค่ะ
ของ โปรตีนถั่วเหลืองเนี่ยนะคะสกัดจากถั่วเหลืองเนี่ยอันนี้เนี่ยอย่างที่เราทราบกันอยู่ว่าถ้าคุณต้องการให้ผิวพรรณดีจริงๆเลยหรือว่า
ครับ
ร่างกายครบถ้วนได้สารอาหารเนี่ยคือต้องกินสามสิบแก้วต่อวัน
ค่ะ
โอ้โห
สามสิบแก้วต่อวันนะคุณตีถูกต้อง
ถึงจะพอ น้ำนมถั่วเหลืองอะไรอย่างนี้นะหรือว่าเต้าหู้กินอะไรอย่างนี้เลยนะ
นั่นแหละตอนเต้าหู้นั่นแหละนะเต้าหู้ถั่วเหลืองที่ขายแบบว่าถุงละสามบาทห้าบาททุกวันนี้กี่บาทแล้วไม่รู้อ่ะ
อ่าฮะ ก็เออเจ็ดบาทห้าบาทเจ็ดบาทอะไรอย่างเงี้ยหรือสิบบาท
เออเราไม่รู้แต่ช่วงนี้ ช่วงนี้ราคาของขึ้นอาจจะเป็นถุงละสิบห้าบาทแล้วใกล้ถ้าไปซื้อตลาดไฮโซหน่อยอาจจะเป็นยี่สิบห้าอะไรอย่างนี้ในห้าง
เออ <laughs> บองมาเช่แถวนี้แหละฮะ
เออ เขาด่าเจ้าของมาด่าแล้วว่าลดราคาแพงเอาแต่ว่ามันก็แทนที่เราจะต้องทานสามสิบถุงก็กลายเป็นว่าอยู่ใน
อ๋อเหรอเหรอ ครับ
Narcisse แล้วเรียบร้อย
อ่าฮะคือเป็นสารสกัดแล้วคือเข้าสู่ร่างกายได้โดยตรง
ทุกอย่างพอดีหมดอย่าลืมว่าของเราไม่ใช่ยาของเราคือผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
อ่าฮะ
อ่า
อืมเป็นอาหารเสริมอ่าอาหารเสริมเพื่อสุขภาพ
ถูกต้องค่ะถูกต้องก็คืออย่างเช่นอย่างพี่อีทเนี่ยหนูเข้าเอาหนูเข้าไปเลยเลยดีกว่า
อืม
พี่อีทดูทรงแล้วก็อายุน่าจะไม่ใช่น้อยใช่ไหมพี่พูดเองพี่ก็เลยเพราะว่าย้อนกลับมาตอนต้นเมื่อกี้ที่คุณพี่พูดด้วยว่าเอ่ออายุพี่ก็วัยนี้แล้วอะไรประมาณนี้ใช่
อืม ครับ อื
ถูก
ไหม
ม
ต้อง
พูดประมาณนี้นั่นแสดงว่าก็ต้องมีเข้าสู่ วัยแพลตินัมแล้ว
อ่าค่ะถูกต้อง
พอดีนะ
วัยทองวัยทองวัยทองนะคุณพี่นะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้เนี่ยช่วยอะไรบ้างคะ
ก็มันจะช่วยในเรื่องของเอ่อถ้าถ้าถ้าเป็นในเรื่องของวัยที่มันสูงวัยขึ้น
อืม
ครับผม
อ่า มันจะลบเรื่องของจุดด่างดำจางลงอะนะคะเรื่องเล็บเรื่องผมมันก็จะแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้ว
อืม ครับผม
อืม
ก็เอ่อเรื่องฝ้าเรื่องหน้าตาก็จะกระกระก็กระจ่าง
กระ อืม
ก็คือ
ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
กระเนี่ยมันจะไม่หายคุณตีคุณผู้ชมคะกระนี้ใครบอกว่าหายนี่โดนต้มนะ
ครับ อืม
ไม่หายเพราะว่ามันจะแค่จางลงจางลงแล้วดีขึ้นแค่นั้นเองมันไม่ไม่มีอันหายคุณ
อ๋อผมนึกว่ากะนี่ไม่หายหรือว่าจะแมนขึ้น
กระเทยไง
<laughs>
นี่ไงเล่นให้ไงเล่นให้เนี่ยมันเสียแล้วคุณนี่แหละหนูก็เล่าเรื่องคือคุณพี่เขาเนี่ยเขาก็เข้าสู่วัยทอง
อ๋อเหรอ ครับ
ค่ะ
เพราะเนี่ยมันจะเริ่มจะมีอาการอาจจะมีเหวี่ยงบ้างอะไรบ้าง
เรื่องฮอร์โมน
ใช่ไหมคือเวลาสมมติว่ามดเดินผ่านตัวนึงกัดเท้าเนี่ยแทบ
โอ้ยเชีย
ไปหารัง ไปหารังว่ารังมดอยู่ตรงไหนรังมดอยู่ตรงไหนขนาดนั้นเลย
จริงเหรอขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
เอ้าคนเราเวลาวัยทองเขาเริ่มเป็นแล้วนะคุณ
อ่าจริงจริงจริงแล้วผม
อารมณ์
เออ
อันนี้อันนี้เท่าที่ทราบมาอย่างหมอม้าเองเนี่ยคือเรื่องของสุขภาพ
แปรปรวน ค่ะ
รุ่นหมาม้าเลยเหรอ
พออายุเยอะอายุเยอะขึ้นพวกอ่าผิวหนังเนี่ยก็จะสูญเสียพวกน้ำหล่อเลี้ยงผิวคอลลาเจนจะลดน้อยลง
ถูกต้อง
ตรงนี้มันช่วยได้
ก็ฮอร์โมนเนี่ยแล้วทำให้พอวัยทองปุ๊บเนี่ยแต่ตัว
อืม
Narcisse เนี่ยจะไปช่วยตัวนี้โดยตรงเลยว่าทำให้การเป็นวัยทองทำให้การเหวี่ยงการอะไรเนี่ย
อืม ลดน้อยลง
เบาลงใช่ไหมเบาลงคุณ
เบาลง
อืม
พี่และการ
หลังจากทานแล้ว
เออ
ดีขึ้นไหมฮะ
ก็จะรู้สึกว่าไม่ค่อยมีอารมณ์ซึ่งคนปกติถ้าถ้าเข้าในสู่ของวัยทองแล้วโดยปกติแล้วเนี่ยอาการมันจะค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะร้อนๆหนาวๆโดยปกติใช่ไหมคะ
อืม โอ้โห
อ๋อ
แต่พอทานเข้าไปมันก็จะรู้สึกว่ามันจะค่อนข้างรู้สึกว่าเหมือนมัน control ข้างในเราได้ดีมากมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะไม่ค่อยมีอาการเรื่องของร้อนๆหนาวๆสักเท่า
อืม
ใช่ค่ะ
ไหร่อะไร
อืม
คุณตีรู้ไหมคะว่า
อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่หนูเชื่อว่าคุณพี่ต้องรู้เพราะเราเป็นผู้หญิงด้วยกันนะต้องศึกษามาว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าวัยเป็นคนที่เป็นวัยทองแล้วไม่รักษามันมีถึงขั้นเป็นบ้าได้เลย
อ่า
โอ้โห
ใช่ไหม
ก็มีส่วน
จริงๆผู้หญิงเนี่ยมีโรคอะไรเยอะเยอะแยะมากมาย
หรืออาจจะเป็นอาการซึมเศร้าไปเลย
ถูก
ได้เยอะ
ตรงนี้ยิ่ง
ต้อง
มากเพราะ
แย่เลย
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยเราต้องป้องกันไว้ก่อนดีกว่าคือเขาเรียกวัวหายอย่าล้อมคอกอะนะเราล้อมคอกก่อนวัวจะหายดีกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ อ่า อ่าดี
Narcisse เนี่ยตอบโจทย์คุณผู้หญิงได้หมดเลย
อืมกินไว้ก่อนดีกว่า
หมดเลย แต่จริงๆอายุสิบแปดเนี่ยคือเอาง่ายๆ
เริ่มกินได้แล้ว
เริ่มมีประจำเดือนก็ตายแล้วจริงสิบสามจริงๆแต่ว่าเราก็ยังไม่อยากแนะนำอ่ะสักสิบแปดก็เริ่มได้แล้วเนาะ
อืม อ่า
อ่
นะกินได้
พี่เนาะ
า
ถึง
สิบแปด
ควร
ห้าหกสิบไปเลยนะ
อืม
ใช่
ก็ได้ถึงห้าหกสิบเลยกินเข้าไปเลยถ้าคุณมีตังค์ซื้อก็กินไปสิใครห้ามล่ะ
อืมนะช่วยเรื่องสุขภาพผิวพรรณดูดีเปล่งปลั่งจากภายในด้วยแล้วก็มีพวกซิงค์ต่างๆทำให้เล็บผมแข็งแรงพวกเล็บต่างๆบางคนบอกว่าอุ๊ยเล็บเหลืองเล็บฉีกง่ายอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้อง นี่ไงใช่
อืม
อืม
ถูกต้องเพราะว่าบางคนเนี่ยพอเข้าวัยทองแล้วนะสามีก็จะแบบ ไม่เข้าใจ
นอกใจ
ออกไปหากินนอกบ้าน
ไง ไม่ใช่คือไม่เข้าใจไงใช่ไหมสามีจะไม่เข้าใจว่าเออนี่เป็นอะไรเหวี่ยงอยู่ได้เหวี่ยงทั้งวัน
อ่า
เป็นปัญหาครอบครัว
ถูกต้องมันลากเข้าไปตรงนี้เพราะว่าเนื่องจากว่าคุณไม่ดูแลตัวเอง
อืม ครับ
ถูกไหมแต่ Narcisse ตอบโจทย์เขาบอกเลยนะว่า
นะ
Narcisse เขาดูแลให้หมดเลยรวบตึง
อืม นะ
ทานง่ายมากคุณ
ครับยังไงครับทาน
คุณพี่ทานยังไงคะ จะดูซิว่าทานผิดทานถูก
อืม
ทานเป็นแคปซูลนะคะ
ครับวันละหนึ่งเม็ด
ก็ถูกสิ ก็ทำเป็นแคปซูลออกมา นี่ตอบไม่กลัวหนูหรืออะไรทานละหนึ่งเม็ด
ครับ
ก่อนนอน
อ่าฮะ
ง่ายๆเลย
แล้วถ้านอนเร็วนอนดึกไม่ไม่เป็นไรก็คือแค่ก่อนนอนแค่นั้นเอง
ไม่เกี่ยวกันคุณ Narcisse จะช่วยทำให้คุณหลับง่ายด้วย
อ๋อ
คือบอกเลยมันตอบโจทย์ทุกอย่างเลยคือมันบอกว่ามันมันเป็นทางแก้ทางหนึ่ง
อืม
ทางทางแก้กันกันไว้ก่อน
ครับผม
อืมนะคะในการไว้ก่อนหนึ่งทางก็เพราะเนี่ย ถ้าคุณจะเลือก Narcisse คุณต้องแบบว่ามั่นใจในผลิตภัณฑ์เราจริงๆเพราะว่าคุณบุ๋มปนัดดาเป็น
อืม
ใช่
แบรนด์รู้กันอยู่
ถูกต้อง
อืม
หนูเชื่อว่าพี่ก็ต้องศึกษามาใช่ไหม
อืม
ก็ทราบจากคุณบุ๋มปนัดดานี่แหละค่ะเขาเป็นเรื่องเป็นพรีเซนเตอร์ถึงได้
อ๋อ
เพราะเราจะถามว่ารู้ที่มาที่ไปได้ยังไงว่าจะถามไงแล้ว
ได้ทาน <laughs>
อ่า
ลืมก็คือไปเห็นพี่บุ๋มนะ
ค่ะเพราะพี่เป็นคนจริงๆแล้วพี่เป็นคนชอบชอบในตัวคุณบุ๋มปนัดดาพอสมควรแล้ว
ครับ
เขาชัดเจนใช่ไหมบุคลิกภาพ
ทีนี้พอเห็นเธอเป็นชัดเจนเป็นผู้หญิงชัดเจนชอบความตรงของเขาแล้วก็พอเห็นเขาเป็นพรีเซนเตอร์ของไอ้ตัว Narcisse ก็รู้สึกว่าเออประทับใจเขาก็เลย ลองลองคิดเริ่มทานเลย
เพราะว่ามาหนึ่งคุณบุ๋มเนี่ยจะเป็นคนอย่างหนึ่งคุณผู้ชมคือถ้าเกิดว่าเขาไม่แน่ใจในสินค้าใดเขาจะไม่เป็นพรีเซนเตอร์ให้
อืม ครับ
แต่นี้เขามาเป็น
อ๋อ
brand ambassador ให้เราแสดงว่าเขามั่นใจแล้วว่า
มั่นใจแล้ว สวยผิวพรรณดีกระชับ
แน่นอน ก็คุณเห็นนี่คุณเห็นหรือยังแล้วว่าตอนใหม่ขึ้นมาเป็นยังไงนะบอกว่า
จะมาเฮ้ยเลยครับนี่ขนาดเลือดกำเดานี้
ก็เมื่อกี้ฉันเห็นคุณดูแบบว่าโทษค่ะข้ามหน้าที่อีกแล้ว
เช็ดแทบไม่ทันเลย
คุณแบบว่าเออแงเลยเดี๋ยวโทรฟ้องหมอมานะ
เอางี้ดีกว่าพี่ปอง เรื่องของ Narcisse เนี่ยเดี๋ยวเราเบรกไว้แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้า
มันมี Narcisse ไม่ได้มีแค่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ครับผม
มีสบู่ด้วย
เป็นสบู่สมุนอ่าสบู่สมุนไพร
สบู่สมุนไพ รคุณพี่ใช้หรือเปล่า
ชอบสบู่ไอ้ตัวขัดผิวค่ะ
เอาหยุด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 อ่ะเดี๋ยวเบรกสองอ่ะตอนนี้พักสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าสวยด้วย
อ่าเดี๋ยวเราจะมาว่ากันช่วงหน้า
Narcisse ค่ะ